เขาถูกมองว่ามันมันดูไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ครับเขากลายเป็นนักเตะสเปนที่ไปเติบโตในประเทศอื่นเหมือนโดนตัดต่อพันธุกรรมจนไม่เหมาะที่จะเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว แต่ดานี่ โอโม่คือความแตกต่างครับในจังหวะที่มันกำลังตื้อตันและเล่นเป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านั่นแหละครับไหวพริบในการตัดสินใจนั่นแหละครับที่ทำให้โอโม่นั้นแตกต่างจากคนอื่นและถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของทัพสเปน วันนี้พาไปรู้จักกับเขาให้มากขึ้นครับกับนักเตะเลือดกระทิงดุที่ถูกตัดต่อพันธุกรรมดานี่ โอโม่ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
Footballista Eurostand สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Mainstand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในช่วงของ Eurostand แบบนี้นะครับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ฝากคอนเทนต์ของเราทุกแพลตฟอร์มนะครับเดินหน้ามาถึงรอบรองชนะเลิศครับหนึ่งทีมที่ถูกยกว่าณเวลานี้นะฮะคือตัวเต็งก็คือสเปนครับด้วยผลงานด้วยผลลัพธ์น่าจะเป็นรูปเกมในเชิงของแท็กติกและเทคนิคที่ดีที่สุดครับสำหรับทีมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะในนัดล่าสุดครับพวกเขาฝ่าเจ้าภาพอย่างเยอรมนีมาได้ครับแล้วก็หนึ่งคนที่ถูกพูดถึงก็คือดานี่ โอโมเด็กคนนี้น่าสนใจครับณปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปีครับแต่เขาถูกพูดถึงว่าเป็นนักเตะสเปนที่ถูกตัดต่อพันธุกรรมเพราะเอาเข้าจริงแล้วเขายังไม่เคยลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในลาลิกาสเปนเลยครับแต่ปรากฏว่าไปเติบโตที่โครเอเชียไปแจ้งเกิดที่เยอรมนีแล้วก็กลายมาเป็นของแปลกหรือตัววิเศษในทีมชาติสเปนการเดินทางของโอโมน่าสนใจมากๆครับ วันนี้พาไปรู้จักกับเขาให้มากขึ้นครับกับนักเตะเลือดกระทิงดุที่ถูกตัดต่อพันธุกรรมดานี่ โอโมครับเมื่อคุณอยู่ใน ศูนย์ฝึกเยาวชนที่ดังที่สุดในโลกอย่างลามาเซีย ภาพในหัวมันก็คงจะต้องเป็นการจ่ายบอลอย่างแม่นยำเคลื่อนที่อย่างฉับไวขยับขึ้นหน้าอย่างถูกต้องในจังหวะที่มันเหมาะสมติกิตะกะถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ใช่ครับดานี่ โอโมเป็นหนึ่งในผลผลิตจากลามาเซียของบาร์เซโลนาเพียงแต่ว่าการเดินทางของเขาอาจจะไม่ใช่เหมือนกับเด็กๆคนอื่นครับเพราะเมื่อสิบปีที่แล้วครับเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ทุกคนต้องเลิกคิ้วสงสัยเขาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้เพราะอยู่ๆดานี่ โอโมที่กำลังเติบโตในลามาเซียกลับเลือกที่จะย้ายไปอยู่ดินาโมซาเกร็บสโมสรดังในลีกของโครเอเชียครับคำตอบก็คือแม้ว่าเขาจะอยู่ในศูนย์ฝึกเยาวชนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเมื่อตัวเขาเองประเมินตัวเองนะฮะมันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเรียนที่อาจจะไม่ได้อยู่ลำดับต้นๆของห้องครับเพียงแต่ว่าอยู่ในห้องแบบอยู่ในห้องคิงอ่ะประมาณนั้นแต่อาจจะไม่ใช่ ระดับท็อปเขาอาจจะอยู่แค่กลางๆเผลอๆอาจจะเป็นเด็กหลังห้องด้วยซ้ำไป ซึ่งถ้าถามว่าเขามีโอกาสไหมในการเติบโตขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาคำตอบคือมีครับแต่ก็ยังมีเด็กอีกหลายคนที่นำหน้าเขาอยู่ มันจึงทำให้ตัวเขาและครอบครัวนั้นตัดสินใจครับไปเติบโตที่อื่น ที่เชื่อว่าจะมีประโยชน์มากกว่า และเชื่อว่าจะได้โอกาสมากกว่า บนวัยเพียงแค่ สิบหก ปีนะครับ เป็นการตัดสินใจที่แบบห้าวหาญมาก ออกจาก safe zone เพื่อเผชิญหน้า และก็พิสูจน์ตัวเอง กับโลกอีกใบที่เขายังจินตนาการไม่ออกด้วยซ้ำดานี่โอโมบอกว่าแน่นอนครับที่สเปนเนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ร่างกาย แต่หลักๆนะครับเมื่อคุณเป็นเด็กที่เติบโตมาอยู่ในศูนย์ฝึกของลามาเซีย ทุกคนจะถูกสอนให้เล่นกับลูกฟุตบอลมากกว่าเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลามาเซียของบาร์เซโลนา ตอนนี้ผมยังอยู่ที่อะคาเดมี่มันเป็นแบบนั้นแหละครับ แต่สุดท้ายมันก็เกิดการย้ายทีมที่แปลกประหลาดมาก ถ้ามองจากคนวงนอกเข้าไปนะครับ ภาพมันเหมือนกับว่าครอบครัวของเขาครับ คุณพ่อคุณแม่และตัวของดานี่โอโมคุยกันครับปรึกษากันจนกระทั่งได้มาเจอกับโรมิโอโยซักคนที่เป็นอดีตผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของดินาโมซาเกร็บครับซึ่งสุดท้ายทีมดังจากโครเอเชียก็บอกกับครอบครัวของโอโมบอกว่าพวกเขาจะให้ในสิ่งที่โอโมไม่ได้จากบาร์เซโลนาถ้าหากคุณย้ายมาอยู่กับดินาโมซาเกร็บณตอนนี้ก็คือตอนอายุ สิบหก ปีนะครับเขาจะได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่และเพื่อเรียนรู้แนวทางการเติบโตและเมื่อพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ดานี่โอโมจะได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ทันทีครับโรมิโอโยซักเล่าถึงเรื่องตรงนี้นะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเขาบอกว่าตอนที่ผมเล่าให้คนอื่นๆฟังครับว่าเฮ้ยเรากำลังจะไปคว้าตัวนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนาทุกคนบอกเสียงเดียวกันเลยครับว่าบ้าหรือเปล่าคล้ายๆกับว่าล้วงคองูเห่าหรือเปล่าแล้วโยซักก็เล่าต่อครับว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดานี่โอโมทั้งสามคนครับช่วยกันคิดวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์อย่างละเอียดก่อนจะตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไปโดยเฉพาะตัวของดานี่โอโมในวันนั้นเนี่ยอายุ สิบหก ปีนะครับเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังอยู่บนเส้นทางที่จะถูกผลักดันขึ้นสู่บาร์เซโลนาเบก็คือทีมสำรองอีกไม่นานครับได้ขึ้นแน่แต่เขาก็จะไม่โกหกตัวเองครับว่ายังมีเด็กอีกหลายคนที่ยังนำหน้าเขาอยู่คุณพ่อของดานี่โอโมเป็นคนที่ถ่อมตัวและก็ฉลาดพอครับที่จะวิเคราะห์สภาพแวดล้อมรอบตัวจากนั้นพวกเขาก็มองหาโอกาสสโมสรต่างๆในยุโรปจนกระทั่งมาเจอกับเราโยซักเล่าต่อครับว่าเขารู้ครับว่าดินาโมซาเกร็บเนี่ยคือสโมสรที่มอบโอกาสให้กับนักเตะดาวรุ่งได้ดีที่สุดเราทำแบบนั้นเสมอและผมจะไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจเพราะพวกเราต้องการจะพัฒนาเด็กๆเหล่านี้เติบโตขึ้นมาแล้วก็เพื่อทำเงินในอนาคตแต่เรื่องราวระหว่างทางมันตรงกับจริตของบรรดาเด็กดาวรุ่งหลายคนครับพวกเขาจะได้เล่นเกมลีกที่มันเข้มข้นจะมีโอกาสเล่นในเวทียุโรปที่เตะทุกๆปีและดานี่โอโมก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับเราและประวัติศาสตร์ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นครับเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีครับเดินทางจากสเปนมาที่โครเอเชียเป็นการตัดสินใจครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตสิ่งที่เขาตกลงกับดินาโมซาเกร็บก็คือเขาต้องได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่และทันทีที่พร้อมจะถูกโปรโมทขึ้นสู่การเล่นทีมชุดใหญ่ทันทีนั่นคือแนวทางเดียวที่จะทำให้เขาพัฒนาได้ไกลกว่าการเติบโตตามลำดับขั้นที่ลามาเซียแต่นิโอโมย้อนรำลึกครับว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะเรื่องที่เกิดขึ้นในโครเอเชียเนี่ยเปลี่ยนชีวิตผมไปอย่างสิ้นเชิงตอนนั้นผมอายุ สิบหก ปีครับมันเป็นการซ้อมอีกระดับที่ผมไม่เคยเจอเพราะได้ลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วเต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติโครเอเชีย รุ่นเก่าหลายๆคน และบางคนเนี่ยเคยผ่านเวทีระดับสูงอย่างฟุตบอลโลกมาแล้วด้วยซ้ำมันคือก้าวที่ใหญ่ก้าวที่สำคัญมากๆทำให้ผมพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในฐานะนักเตะคนหนึ่งทั้งร่างกายและจิตใจการเล่นกับทีมชุดใหญ่มันส่งผลอย่างมากเพราะนี่คือของจริงเวทีจริงเกมที่รวดเร็วหนักหน่วงและจากนั้นทุกอย่างก็ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดหลังจากที่ได้สัมผัสผมคิดว่าตัวผมเองตัดสินใจไม่ผิดไม่เคยเสียใจที่ย้ายออกมาจากสเปนเลยผมรู้ตั้งแต่แรกว่านี่คือเป้าหมายของผมผมจะไม่ปฏิเสธว่าการมาที่นี่เนี่ยที่โครเอเชียนะครับมันก็มีทั้งเรื่องดีไม่ดีวันที่ดีวันที่ไม่ดีแต่พอถึงอายุสิบแปดปีครับมันกลายเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้คือเขาเป็นตัวหลักให้กับดินาโมซาเกร็บแล้วเล่นเกมลีกทุกสัปดาห์ได้สัมผัสเวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วมันคือก้าวที่สมบูรณ์แบบมากๆตามที่ผมคิดเอาไว้ทุกอย่างซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับมันก็คือการเติบโตแบบปรับเปลี่ยนพันธุกรรมถูกตัดต่อไปถ้าเรามองที่นักเตะที่เติบโตมาในลามาเซียของบาร์เซโลนาหรือในลีกของสเปนก็ได้ครับส่วนใหญ่ทรงที่เราจะเห็นกันเป็นประจำเนาะคล่องแคล่วครองบอลเหนียวเหลี่ยมบอลดีจ่ายบอลแม่นแต่พอตัดภาพมาที่ดานี่โอโมที่เติบโตในลีกของโครเอเชียเขากลายเป็นนักเตะอีกแบบเลยครับจังหวะการเล่นของเขามีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้นพยายามเล่นด้วยตัวเองก่อนถ้ามีโอกาสพยายามลองยิงไกลพยายามจะเลี้ยงผ่านคู่แข่งถ้ามองถึงตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเหมือนแบบโอ้ทำไมมันดูรั้นเหลือเกินมุทะลุเหลือเกินเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่นั่นคือแนวทางที่เขาเติบโตมากับซาเกร็บครับเขากลายเป็นเดอะแบกของเกมรุกทั้งทีมเล่นเป็นเหมือนตัวควบคุมเกมรุกทั้งหมดเขากลายเป็น playmaker ที่ทำหน้าที่จากจุดเริ่มต้นของเกมรุกในทุกๆ play ของทีมด้วยซ้ำเขาเล่นที่ซาเกร็บจนถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ ครับยูเลียน นาเกิลสมันกุนซือของไลป์ซิกณเวลานั้นซึ่งปัจจุบันก็คือเฮดโค้ชของทีมชาติเยอรมนีนะครับก็ติดต่อมาครับเพื่อจะดึงตัวเขาไปเล่นในบุนเดสลีกาสิ่งที่นาเกิลสมันบอกก็คือถึงเวลาแล้วครับที่เขาต้องเล่นฟุตบอลอีกระดับหนึ่งเขาเติบโตและไต่เต้ามาจนถึงจุดสูงสุดของฟุตบอลลีกโครเอเชียแล้วครับไม่มีอะไรที่จะต้องพิสูจน์อีกแล้วแต่กับบุนเดสลีกาแล้วก็เป็นอีกเวทีใหม่และมันจะทำให้โอโมนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นแน่ๆเจ้าตัวก็บอกว่าฟุตบอลที่เยอรมนีเวทีบุนเดสลีการวมถึงยูเลียน นาเกิลสมันเนี่ยเป็นอีกแบบที่ผมต้องพัฒนาและสร้างผมขึ้นมาให้เป็นผมในตอนนี้ยูเลียน นาเกิลสมันทำให้ผมเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นเจอตรงกลางในความสมดุลของคำว่าแท็กติกและเทคนิคที่ไลป์ซิกเขาถูกปรับเปลี่ยนเข้ามายืนตรงกลางมากขึ้นครับจากที่ซาเกร็บเนี่ยอาจจะเล่นด้านกว้างพาบอลเข้ามาตัดเข้าในต่างๆแต่ที่ไลป์ซิกด้วยระบบ สี่ สอง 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 เขากลายเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางในการขึ้นเกมรุกซึ่งตรงกับคุณสมบัติของโอโมอย่างมากบทบาทที่นาเกิลสมันมอบให้ก็คือเขาคือ playmaker ครับเป็นนักเตะหมายเลขสิบเลยเล่นหน้าลายเกมรับของคู่แข่งเป็นหลักสร้างโอกาสด้วยตัวเองเมื่อมีบอลและตอนที่ไม่มีบอลต้องอ่านสถานการณ์ให้ออกว่าจะเติมเข้าไปตรงไหนสอดเข้าไปกรอบไปโทษให้ดีที่สุดอย่างไรหรือในจังหวะที่เพื่อนจ่ายบอลจะเป็นการครอสบอลหรือจ่ายมาจากแนวลึกเมื่อบอลมาถึงแล้วต้องประเมินสถานการณ์ให้เร็วที่สุดว่าหลังจากนี้จะเล่นอย่างไรนาเกิลสมันย้อนให้ฟังบอกว่าตำแหน่งเบอร์สิบเนี่ยเป็นตำแหน่งโปรดของโอโมเลยครับเราจะให้เขาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้นเพื่อจะได้มีโอกาสยิงประตูมากขึ้นโอเคเขาอาจจะต้อง ช่วยทีมเล่นเกมรับบ้างแต่หน้าที่หลักคือการเล่นเกมรุกเขาต้องเป็นคนที่เมื่อเพื่อนร่วมทีมมองหาครับเงยหน้าขึ้นมาเวลาจะเล่นเกมรุกต้องเจอดานี่โอโมเพราะฉะนั้นต้องเล่นกับพื้นที่ได้เก่งมากๆเขาปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆจากความสามารถที่เขามีอยู่แล้วแถมเป็นคนเก่งที่อยากเรียนรู้ครับมีความกระหายมีความทะเยอทะยานแล้วก็สมันบอกผมชอบนะชอบมากแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนครับโอโมถึงขั้นว่าต้องมาคุยเลยครับว่าทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้นกว่านี้แล้วก็สมันบอกโอ้โหชอบมากครับชอบเด็กแบบนี้เพราะผมรู้ว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้และกลายเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตไกลสำหรับเราณปัจจุบันผ่านมาครับวัยย่างยี่สิบหกปีเขาเล่นอยู่ในเยอรมนีมาแล้วสี่ปีครับหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปเขาไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไปครับและผลงานของเขาก็โดดเด่นเพียงพอที่จะทำให้ทีมชาติสเปนนั้นเรียกตัวไปใช้งานซึ่งจริงๆมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับสมัยเล่นให้กับดินาโมซาเกร็บเพียงแต่ว่าใน รายการทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาครับทั้งยูโร สองพันยี่สิบ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง การพิสูจน์ตัวเองของเขากับผู้คนที่สเปนโดยเฉพาะสื่อมวลชนเขาถูกมองว่ามันมันดูไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ครับเขากลายเป็นนักเตะสเปนที่ไปเติบโตในประเทศอื่นเหมือนโดนตัดต่อพันธุกรรมจนไม่เหมาะที่จะเล่นให้กับทีมชาติไปแล้วแน่นอนครับโอโมโดนวิจารณ์อย่างหนักมากครับเป็นนักเตะที่คิดถึงตัวเองมากเกินไปพึ่งพาตัวเองมากเกินไปเล่นด้วยตัวเองมากเกินไปซึ่งมันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ของสเปนครับสเปนมันต้องแบบเล่นเป็นทีมต่อบอลสั้นขยับไปพร้อมกันเป็นกลุ่มก้อนและหาจังหวะจบสกอร์อย่างไรก็ตามครับทัวร์นาเมนต์นี้หนึ่งคนที่เข้ามาเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างก็คือหลุยส์เดลาฟอนเต้ครับกุนซือของทีมชาติสเปนณปัจจุบันซึ่งเคยทำงานกับดานิโอโมสมัยติดทีมชาติชุดเยาวชนมาอยู่แล้วเดลาฟอนเต้มองว่าด้วยเทรนด์ฟุตบอลสมัยนี้ครับในเชิงของแท็กติกมันคือวิธีการเล่นที่อาจจะเหมาะสมกับนักเตะที่ถูกพูดถึงว่าโดนตัดต่อพันธุกรรมมันจะทำให้เขามีความสำคัญมากขึ้นท่ามกลางคำถามจากสื่อมวลชนของสเปนดานิโอโมก็มั่นใจครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ว่านี่คือรายการที่ทุกอย่างจะแตกต่างออกไปเขารู้ครับว่าที่สเปนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ติดตามฟุตบอลบุนเดสลีกามากเท่าไหร่ดังนั้นพวกเขาอาจจะไม่รู้จักผมมากมายแต่สุดท้ายแล้วใครก็ตามที่รู้จักผมพวกเขาจะเข้าใจว่าผมคือความแตกต่างในเชิงฟุตบอลทุกครั้งที่ผมเข้าแคมป์ทีมชาติมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยครับทุกคนมีความเคารพซึ่งกันและกันความหมายก็คือแตกต่างไม่ใช่ครับแต่เป็นเพียงแค่ความแตกต่างในเหตุผลฟุตบอลแต่การรวมตัวกันในแคมป์ทีมชาติไม่มีปัญหาครับดานิโอโมเล่าต่อครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะสเปนจะแตกต่างจากเดิมจะเล่นแบบตรงไปตรงมามากขึ้นจะพยายามเสี่ยงมากกว่าเดิมตอนนี้โครงสร้างเปลี่ยนไปตอนที่ลุยส์เอริเก้คุมทีมผมมักจะถูกจับไปเล่นด้านกว้างเล่นตัวริมเส้นบางครั้งก็เข้าไปเล่นเป็นเบอร์เก้า false nine บางครั้งก็ต้องถอยมาเป็นเบอร์แปดแต่ตอนนี้ในยุคของเดลาฟอนเต้ผมรับบทบาทเป็นเบอร์สิบซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดโชคดีมากๆที่ผมกับเดลาฟอนเต้นั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีผมไม่ได้บอกว่า ลุยส์ เอนริเก้ไม่ดีครับเขาช่วยผมได้มากเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนผู้เล่นมากมาย เราเป็นทีมที่ดีขึ้น มีการผสมผสานแบบยุคเก่าและยุคใหม่มากขึ้น เรามีนักเตะเสาหลัก และก็มีนักเตะที่สร้างความแตกต่าง แนวคิดพื้นฐานที่เดลาฟอนเต้บอกกับผมตลอด ตั้งแต่ทำงานด้วยกันในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็คือ เขาจะให้อิสระกับเราในการเล่นเกมรุกพื้นที่สุดท้าย และนั่นจะเป็นความแตกต่างที่เราพร้อมจะเสี่ยงกันมากขึ้น โอโมเป็นนักเตะที่ได้รับอิสระมาตั้งแต่การเล่นอยู่กับดิโมซาเกร็บแล้วครับ และนั่นเป็นสิ่งที่เขาพกติดตัวตลอดเวลา เช่นเดียวกับตอนที่เล่นให้กับไลป์ซิกวิธีการเล่นของเขาก็หลากหลาย มีความแตกต่างจากเบอร์ สิบ สไตล์สเปนแท้ มีความกล้าเสี่ยง มีความลากเลี้ยงตะลุย และมีอิสระ ผมอยากจะบอกว่าผมได้เรียนรู้ฟุตบอลมาอีกแบบหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งในเยอรมนี นั่นคือสาเหตุที่ฟุตบอลของผมมันมีความ direct มากขึ้น และเป็นการเล่นในแนวลึกมากขึ้น มันคือแนวคิดจากไลป์ซิกที่เราจะโจมตีด้วยการส่งบอลขึ้นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มันคือแท็กติกที่ตรงกับสิ่งที่ผมเป็นครับ รับบอลลุยไปข้างหน้า เล่นแนวลึก ยิงจากระยะไกลถ้ามีโอกาสนั่นแหละฟุตบอลผมเป็นแบบนั้น และใช่ครับ วิธีของผมมันอาจจะแตกต่าง แต่ผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครแล้ว พวกเขาจะได้เห็นมันในสนาม และทุกคนที่อยู่รอบตัวผม พวกเขาก็รู้ดีถึงสิ่งที่ผมสามารถทำได้ การเติบโตจากทั้งที่โครเอเชียและที่เยอรมนีครับ คือสิ่งที่ทำให้ดานิโอโมนั้นมีความดุดัน ทะลุทะลวง และอาจจะดื้อรั้นไปบ้างในบางจังหวะ มีความมั่นใจในตัวเองสูง บางครั้งก็ทำบอลเสียบางครั้งก็ตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนติดภาพจำและก็ไม่ชอบวิธีการเล่นของเขา แต่กับสเปนชุดนี้ครับ อย่างที่โอโมบอกไว้ สเปนเสี่ยงเล่นในเกมรุกมากขึ้น เพราะมีตัวเลือกที่มันถูกจริตมากขึ้น ทั้งริมเส้นอย่างลามินยามาลหรือนิโก้วิลเลียมส์หรือเปดรีที่เต็มไปด้วยพลังงาน แต่ดานี่โอโมคือความแตกต่างครับ ในจังหวะที่มันกำลังตื้อตันและเล่นเป็นระบบโครงสร้างพื้นฐาน การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านั่นแหละครับไหวพริบในการตัดสินใจนั่นแหละครับที่ทำให้โอโมนั้นแตกต่างจากคนอื่น และถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของทัพสเปน ไม่ต้องย้อนไปไกลครับ ในเกมที่เขี่ยเจ้าภาพตกรอบ เราก็เห็นแล้วครับว่าโอโมนั้นสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหน และก็แน่นอนครับว่าหลังจากนี้เขาน่าจะเป็นหนึ่งในความหวังของทัพกระทิงดุที่จะได้ล่าไปถึงถ้วยแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ส่วนได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ที่แน่ๆสเปนชุดนี้หนึ่งคนที่มันสร้างความแตกต่างได้นั่นก็คือดานี่โอโมครับสาวกกระทิงดุลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับว่าเออเห็นโอโมเล่นแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แตกต่างกับเด็กที่เติบโตมาในศูนย์ฝึกเยาวชนที่สเปนอย่างไรบ้าง ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะขอบคุณเหมือนเดิมครับสำหรับการติดตามนะครับฝากช่องทางของ Mainstand ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ Eurostand ครับแคมเปญของเราครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ